พบกันอีกแล้ว EP 2 นะครับ นวลนะครับ ทั้งหมดมี 15 ตอน มื้อนี้ยายนวลสิมาเฮ็ดหยัง มาเบิ่งเด้อครับ ลาวมาพร้อมกับลูกสาวลาวเด้มื้อนี้ อีหัวแดงๆ อะนะครับ ลูกสาวลาว ลูกสาวลาวมาแต่กรุงเทพฯ เป็นผู้กำกับหนังตั๊วครับ เรื่องแรกเปรี้ยงป้าง เรื่องที่สองกำลังสิออกฉายทาง AIS Play เด้อครับเด้อ สันทนาทิพศาสตร์ แล้วเราไปดีกว่า ทีนี้ก็ให้ยายนวลย่าง แล้วพวกเราไปท้ากิน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำไฮโซโก้หรู เอาไว้ให้ยายนวลขี้ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อสำหรับใส่อุจจาระ อันสีขาวๆ นั่นคือพ่ออีน้อยๆ นะครับ อ้ายผมเอง เดี๋ยวจะมารีวิวห้องน้ำให้ดูเลยครับเด้อ ยายนวลก็ยิ้ม เออ ดีมากลูก ทำห้องน้ำไว้ให้แม่ขี้ แม่ก็จะได้ขี้อย่างไฮโซโก้หรู เออ ดีดี โอ้โห เท่เด้ ห้องน้ำเราเป็นไง เอา เรามาย่างกันต่อ โอ้โห กินอะไรเป็นตาแซ่บแท้ หามัดให้หมาก่อน มาทำแนวกินต่อ โอ้โห หามัดให้หมาแล้วก็มาทำย่างเนื้อต่อ เอาแล้ว คือนานย่างแล้วแท้พวกมนุษย์นี่ เดี๋ยวกูสิลักกิน ย่าง เอาถ่าน ทุบทุบทุบถ่าน เอาถ่านมาใส่ทางพี้ เอามา เออ นี่เอามาใส่ทางพี้ ให้ทางพี้มันสุก เออ เอามา นี่ เออ ย่าง ย่าง อย่าหยับไปใกล้หมาหลาย มันจะกิน มึงถ่ายหาสิแตกอหย่างอยู่นี่นะ ท้ากินเลย อีกสักหน่อย โอ้โห ผ่านไปก็จะสุกแล้ว โอ้โห เหลืองอุยหุย เป็นตาแซ่บอยู่ ระวังหมากินเด้อ ไฟฝั่งหนึ่งก็ลุกโฮบๆ อยู่ เออ แล้วเราไปดูว่าเขาทำอะไรกัน เดินไป เออ ดูสภาพบ้านเรา เท่ไหม เปรี้ยวสุดๆ มาดู เออ พวกนี้ก็ล้างถ้วย ล้าง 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 ล้างไป เออ ล้างไป เออ เบิ่งสภาพเฮือนเราต่อ จักหน่อยจั่งมาท้ากินซี่โครงย่าง ท้ากินเด้อพี่น้องเด้อ มาท้ากินดีกว่า ดีกว่าไปเฝ้าพระเจ้า เออ เดี๋ยวพระเจ้าด่า เจอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สวัสดี